กิจกรรมคัดแยกทิ้งขยะกันเถอะ จัดทำโดย นางสาวทิพรัตน์ อาจกิจ รหัสนักศึกษา 5804025228 เอกวิชาการศึกษาปฐมวัย ฝึกสอน โรงเรียนอนุบาลชลบุรี แนวคิด เนื่องจากในปัจจุบันมีขยะเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก และคนส่วนใหญ่ทิ้งขยะได้ไม่ถูกต้องตามประเภทของถังขยะ จึงเกิดแนวคิดที่จะสอนและปลูกฝังเด็กๆขึ้น วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้เด็กๆเรียกชื่อถังขยะได้ถูกต้อง 2. เพื่อให้เด็กแยกทิ้งขยะตามประเภทได้ถูกต้อง ขั้นตอนการใช้ 1. ครูแนะนำสื่อและอธิบายการคัดแยกขยะกันเถอะ 2. ครูคัดแยกขยะตามประเภทพร้อมทั้งยกตัวอย่างให้เด็กๆดู 3. ครูขอตัวแทนเด็กๆ 4 คนมาหยิบภาพขยะคนละ 1 ชิ้น และทำการสาธิตทิ้งขยะให้เพื่อนๆดู 4. เด็กๆเริ่มทำกิจกรรมตามขั้นตอนจนครบทุกคน 5. หลังจากจบกิจกรรมให้เด็กๆร่วมกันตอบคำถามจากขยะที่คัดแยก เพื่อเป็นการทบทวน ภาพสื่อการคัดแยกขยะกันเถอะ ภาพกิจกรรมคัดแยกขยะกันเถอะ
อยากรู้จังเลยเด็กๆรู้จักขยะไหมคะ รู้จักครับ
ผลจากการใช้สื่อ 1. เด็กสนใจร่วมกิจกรรมตั้งแต่ต้นจนจบ 2. เด็กแยกทิ้งขยะตามประเภทได้ 3. เด็กเรียกชื่อถังขยะได้ แหล่งอ้างอิง พร้อมทั้งผู้จัดทำได้ทำโปสเตอร์คัดแยกทิ้งขยะกันเถอะ ขอบคุณค่ะ